เมื่อสองหนุ่มชวนกันออกเที่ยว นี่คือสมาชิกเดอะแก๊งหมูสีนะครับ ในขณะที่ลูกพี่อย่างพลายด้วนวนาลีกำลังกินอยู่ไม่ไกลนัก นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของพลายด้วน หลังจากที่ข่าวหายเงียบไปนาน นี่คือเหตุการณ์วันที่ 31 มีนาคม ในช่วงเวลาเย็น พลายยอดชายเดินตามไปสมทบพลายแคระที่เดินไปก่อนหน้านั้นครับ ก่อนที่จะข้ามถนน พลายแคระยืนรอพลายยอดชายอยู่ ทำให้มีคนแจ้งข่าวไปยังเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงรีบมาดูครับ บริเวณนี้มีร้านอาหาร หากช้างป่าเดินข้ามมาก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ พลายแคระยืนรอพลายยอดชายอยู่นะครับ แอดมินก็เคยเห็น 3 หนุ่มยืนรอกันนะครับ มีพลายยอดชาย พลายแคระ และพลายงวงทอง ข้ามถนนไปก็ยืนรอกัน เหตุการณ์ครั้งนี้คือพลายแคระยืนรอพลายยอดชายครับ ทั้งคู่ได้เดินทางมาสมทบกันเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ขวางช่องทางไม่ให้ทั้งสองข้ามถนนมาได้ครับ มาชมความน่ารักของทั้งสองหนุ่มนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ขวางไว้ก็หยอกล้อกันครับ ยืนหาช่องทางที่จะข้ามถนนนะครับ ในระหว่างนั้นก็ใช้งวงเกี่ยวกันครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นสองหนุ่มกำลังใช้งวงเกี่ยวพันกันนะครับ แต่น่าเสียดายที่เป็นจังหวะที่ต้นไม้เยอะเหลือเกินครับ จากนั้นค่อยๆเคลื่อนมายังช่องทาง เพื่อที่จะออกมาตามช่องนะครับ พลายแคระเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำครับ และคอยขวางถนนไว้ทำให้พลายแคระต้องหลบออกไปครับ ส่วนใหญ่ตัวที่นำก็คือพลายแคระนะครับ เมื่อเจอน้ำทั้งคู่ก็ชวนกันเดินกลับเข้าไปในป่าครับ นี่คือบริเวณรอบๆของที่นี่ ในช่วงเวลาเดียวกันครับ วันถัดมาคือวันที่ 1 มีนาคม 2568 พลายด้วนก็ปรากฏตัวบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เลยผ่านศาลเจ้าพ่อมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ พลายด้วนก็วนๆเวียนๆอยู่บริเวณนั้นครับ ตอนนี้มากินลูกจามจุรี พลายด้วนน่าจะชอบครับ มาหลายรอบแล้วนะครับ ข่าวก็หายเงียบไปนานครับ ก็เพิ่งจะปรากฏตัว คราวที่แล้วที่ปรากฏตัวก็มากิน ฝักของจามจุรีที่หล่นลงมา ยังพื้นดินนี่นะครับ พลายด้วนก็มีวิธี ใช้ลำตัวใช้งวงดันไปที่ ต้นจามจุรีเขย่า เพื่อให้ฝักของจามจุรีนั้นหล่นลงมานั่นคือ ความเฉลียวฉลาดของช้างป่านะครับ ไม่รวมถึงท่าปีนกินขนุนอันลือเรื่อง นี่ครับพญาคชสารแห่งพงไพร เป็นลูกพี่ใหญ่ของสมาชิกเดอะแก๊งหมูสีนะครับ ในขณะที่สมาชิกก็ เดินเที่ยวไกลแล้วครับยิ่งพลายแคระ นี่คือทางเข้าบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ พลายด้วนก็ ยืนอยู่ริมถนนแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ขับรถผ่านไปมา ไม่เป็นอันตรายครับ ก็ยืนกินชิวๆอยู่แบบนี้นะครับ ปีนี้ พลายชมวิวไม่ปรากฏตัวเลยนะครับ แอดมินก็ไม่ได้เจอกับพลายชมวิวมาอย่างน้อยก็2 ปีแล้วครับ พลายชมวิวตัวใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าพลายด้วนนะครับ เป็นเพื่อนรักของพลายด้วนและเป็น หัวหน้าแก๊งครับ และก็มีลูกพี่ใหญ่อย่างพลายด้วนนี่คอยดูแลน้องๆ เคยเจอพลายด้วนคอยประกบ3หนุ่มนะครับ พลายด้วนเดินห่างๆก็มี3หนุ่ม พลายยอดชายพลายแคะพลายงวงทองเดินอยู่ไกลๆ3หนุ่มนั้นสนิทสนมกันมากครับแต่พลายด้วนนี่ก็จะ ห่างออกมาหน่อยครับแต่คอยดูแลและเป็นพี่ใหญ่ ให้กับน้องๆ นี่คือข่าวของพลายด้วนวนาลีล่าสุดก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ